ราศีที่ปากพระร่วงนะครับ ราศีที่ไม่ควรแช่งใคร บอกเลยว่าถ้าแช่งใครมีโอกาสเป็นจริงนะครับ เริ่มที่ราศีแรกนะครับ นั่นก็คือชาวราศีเมถุนนั่นเอง ชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์ดีนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเวลาพูดอะไรมักจะเป็นจริงแช่งใครเกิดขึ้นเสมอ เช่นคุณลองบอกสิว่าคุณอยากให้คนที่ไม่ดีออกจากชีวิตนะไม่นานออกเลยครับ ราศีที่2นะครับนั่นคือชาวราศีตุลครับ ชาวราศีตุลเป็นคนที่หนักแน่นครับ แล้วก็เป็นคนเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองพูด เพราะฉะนั้นมันก็เลยดึงดูดพลังงานอันนั้นออกมาด้วยเช่นกัน ราศีที่3นะครับนั่นก็คือชาวราศีมีนนั่นเอง ชาวราศีมีนเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แช่งใครแช่งชักหักกระดูกทีเดียวก็เป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่อยากให้แช่งใครนะครับนะและราศีสุดท้ายนั่นคือชาวราศีกันครับ ชาวราศีกันเป็นคนไม่เคยทำใครครับ แต่ใครทำเขาทีไรนะบอกเลยว่าเละนะฮะนี่คือสี่ราศีปากพระร่วงนะครับ แช่งใครแล้วมักจะเป็นอย่างนั้นจริง ไม่เชื่อคุณ